ลงดาบอาณาจักรแก๊งสแกมเมอร์กัมพูชา สหรัฐอเมริกายึดบิตคอยน์มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทค่ะ จากผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมันสมองหรือว่า mastermind ของขบวนการอาชญากรรม กระทรวงการคลังสหรัฐแถลงการปราบขบวนการอาชญากรรมทางไซเบอร์ในอาเซียนครั้งใหญ่ที่สุดค่ะ ยึดทรัพย์เฉินจื่อที่เป็นมันสมองของอาณาจักรสแกมเมอร์ ยึดบิตคอยน์นะคะมูลค่า 15,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยกว่า 480,000 ล้านบาทค่ะด้านหน่วยงานสหรัฐจับมือกับอังกฤษค่ะ ปราบปรามแก๊งอาชญากรที่พุ่งเป้าหลอกลวงชาวอเมริกันและอังกฤษ ผ่านสแกมเมอร์ออนไลน์รวมถึงขบวนการฟอกเงิน อะไรที่ทำให้สหรัฐและอังกฤษนะคะหันมาปราบปรามอย่างเด็ดขาดคุณผู้ชมคะไปดูตัวเลขกันหน่อยค่ะ เงินเนี่ยหายไปในกระบวนการอาชญากรรมออนไลน์สูญเงินไป 16,000 ล้านดอลลาร์นะคะรัฐบาลสหรัฐค่ะคาดการณ์ว่าชาวอเมริกันเนี่ยสูญเสียเงินให้กับขบวนการอาชญากรรมออนไลน์ในอาเซียนในปี 2024 เนี่ยอย่างน้อย 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งชื่อที่เข้าไปเอี่ยวกับขบวนการดังกล่าวก็คือ Prince Group Prince Group เนี่ยถูกระบุว่าเป็นขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ มีฐานกระจายทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรายใหญ่นะคะในกระบวนการสแกมเมอร์กัมพูชา แล้วก็เป็นส่วนที่ควบคุมความเคลื่อนไหวของเงินผิดกฎหมายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ Prince Group นำโดยเฉินจื่อที่ดำเนินการหลอกลวงผ่านการลงทุนออนไลน์ โดยมีชาวอเมริกันและผู้คนทั่วโลกที่ตกเป็นเป้าหมายแล้วเฉินจื่อที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mastermind หรือว่ามันสมองผู้นี้เป็นใครเฉินจื่อนะคะวัย 38 ปีเป็นผู้อพยพชาวจีนค่ะ แล้วก็ได้สละสัญชาติจีนแล้ว สร้างอาณาจักร Prince Group ในกัมพูชาค่ะ Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทในกัมพูชานะคะดำเนินธุรกิจหลายอย่าง แล้วก็มีธุรกิจในกว่า 30 ประเทศ เบื้องหน้าเนี่ย Prince Group เนี่ยมีการทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริการทางการเงินรวมถึงบริการสำหรับผู้บริโภค แต่เบื้องหลังเนี่ยจำเลยและผู้บริหารระดับสูงก็ได้ทำให้กลุ่มบริษัท Prince Group เติบโตเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย อย่างไรก็ตามกลุ่มบริษัท Prince Group ได้สร้างผลกำไรมหาศาลจากการดำเนินการศูนย์หลอกลวงทั่วประเทศกัมพูชาค่ะ ซึ่งปฏิบัติการหลอกลวงให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล ล่าสุดนะคะสำนักอัยการสหรัฐประจำเขตนิวยอร์กตะวันออก และแผนกความมั่นคงแห่งชาติของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ยื่นคำร้องทางแพ่งเพื่อริบทรัพย์เป็นบิตคอยน์นะคะมูลค่าประมาณ 15,000 ล้านเหรียญค่ะ โดยระบุว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาและเป็นเครื่องมือในการฉ้อโกงและฟอกเงินของจำเลย นอกจาก Prince Group แล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งชื่อค่ะที่มีเอี่ยวในขบวนการฟอกเงินด้วย สหรัฐนะคะได้ตัดกลุ่มธุรกิจที่บริการทางการเงินขนาดใหญ่ในกัมพูชาอย่างฮุยวันกรุ๊ปค่ะออกจากระบบการเงินของสหรัฐ โดยระบุนะคะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฮุยวันกรุ๊ปเป็นช่องทางในการฟอกเงินที่ได้จากการหลอกลวงและการโจรกรรมสกุลเงินดิจิทัลให้กับกลุ่มอาชญากรทางไซเบอร์ค่ะ ฮุยวันกรุ๊ปนะคะถูกตัดออกจากระบบการเงินของสหรัฐ หลังจากที่ถูกพบว่าเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินที่ได้จากการโจรกรรมทางไซเบอร์ โดยเกาหลีเหนือหรือว่า DPRK นะคะที่อยู่ในรายงานผ่านสกุลเงินดิจิทัล ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถูกระบุว่าได้จากการ pig butchering นะคะหรือว่าถ้าแปลตรงๆเป็นภาษาไทยก็คือการเชือดหมูนั่นเองค่ะ แต่ Pig Butchering ในบริบทนี้นะคะเป็นการหลอกให้เชื่อใจผ่านออนไลน์ แล้วก็โอนเงินให้หรือการลงทุนให้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐออกมานะคะระบุว่าองค์กรอาชญากรรมดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับชาวอเมริกันมากกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็เป็นภัยต่อชีวิตของชาวอเมริกัน